คุณเคยอยากย้อนเวลาบ้างไหม การย้อนเวลา เป็นสิ่งเพ้อฝันที่มนุษย์ทุกคนมักฝันถึง บางอยากย้อนกลับไป เพราะคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่มีความสุข
ลูกแม่ตั้งใจเรียนนะลูก
หรืออาจเพราะ อยากกลับไป เพื่อแก้ไขบางอย่างที่เคยทำผิดพลาด
เฮ้ยเขาเปล่า
เคยมีคนบอกผมว่า ชีวิตช่วงวัยรุ่น คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกเดินไปทางไหน สูงขึ้น หรือตกต่ำ และในช่วงชีวิตที่แสนเปราะบางของวัยรุ่น อาจมีบางครั้ง ที่เลือกทางเดินผิดพลาดไปบ้าง แต่คงไม่มีทางไหน น่าเสียใจมากไปกว่า การที่ทำให้คนที่เรารัก ต้องผิดหวัง
แก้วไปไหนมาลูก แขนไปโดนอะไรมาเนี่ย
อะไรแม่อย่ามายุ่ง
ชีวิตของคนเรา บางทีก็ดูเหมือนเรื่องตลก ในวันที่รู้ตัวว่าเราเลือกทางเดินที่ผิดพลาด ก็มักเป็นวัน ที่ทุกอย่างมันสายเกินไป
แก้ว แก้ว แม่เอาข้าวมาให้ลูก แม่เข้าไปเลยนะ แก้วแม่เอาข้าวมาให้ลูก แก้ว
อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ
แก้ว
อิ่มรักลูกหลับนอน
เป็นอะไรลูก
น้ำนมจากอก
ลูกเป็นอะไรแล้วแม่จะอยู่กับใคร
อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำส อน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี
ใจเรียนนะลูกนะ
พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น
หยุด
อุ่นไอรัก
ก่อนจะสาย ยาเสพติด
อุ่นละมุน
ทำร้ายทั้งตัวคุณ และคนที่คุณรัก
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน